เมื่อวันนี้วันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ณ ยอดเขาสะแกกรัง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี โดยสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์พระร่วง กล่าวคือ เจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน บุตรชายคนโต ได้เป็นพระยาวงศาธิราชขุนทอง ต่อมามีบุตรชายคนใหญ่ชื่อ ทองดี เกิดที่บ้านสะแกกรัง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นพระบรมมหาชนกของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ปฐมราชวงศ์จักรี ต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกยังบริเวณหน้าบ้านอุทัย เก้าศูนย์ห้า ถนนศรีอุทัย ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ทรงร่วมฉายพระรูปกับเหล่าข้าราชการผู้ถวายงาน หลังทรงเสร็จสิ้นการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อุทัยธานีและจังหวัดนครสวรรค์